เออจริงๆแล้วนะครับ เรื่องของการแต่งงานกับภรรยาหลายๆคนเนี่ยนะครับจริงๆเออเป็นสิ่งที่ท่านนบีส่งเสริมจริงนะครับแต่มีเงื่อนไขคือเรื่องของความยุติธรรมดังนั้นถ้าหากว่าเรารู้ตัวนะครับอันนี้สำหรับสามีนะครับถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่สามารถที่จะทำความยุติธรรมได้ให้กับบุคคลที่เป็นภรรยาคนแรกคนที่สองคนที่สามเนี่ยมีเกียรติเท่ากันนะครับไม่ได้แปลว่าคนที่หนึ่งจะมีเกียรติมากกว่าคนที่สองคนที่สองจะมีเกียรติมากกว่าคนที่สามตามลำดับตัวเลขที่อาจจะเป็นที่เขาเรียกว่านิยมกันในประเทศไทยนะครับคนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเมียหลวงแต่ภรรยาคนอื่นเนี่ยใช้คำว่าเมียน้อยไม่ได้นะครับในคำสอนอิสลามไม่เหมาะสมในการที่จะไปใช้ประโยคต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นการลดเกียรติบรรดาเหล่าสตรีเลยนะครับถือว่าไม่ถูกต้องอย่างมากนะครับดังนั้นหากว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับเหล่าบรรดาสตรีเองเนี่ยนะครับก็สามารถเรียกร้องได้นะครับถ้าหากว่านาฟากอของเราเนี่ยบกพร่องหมายถึงว่าเขาไม่ยอมให้เราไม่ยอมให้การดูแลกับเราแต่ไปดูแลคนอื่นเนี่ยมากเลยแล้วก็เราเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์เลยแล้วคนที่เป็นภรรยาคนที่รับการดูแลมากเนี่ยนะครับก็สมควรที่จะต้องนาซีฮัตสามีด้วย
ครับ ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ อืม
บอกว่าเออเนี่ยในเมื่อคุณแต่งงานกับภรรยาหลายคนแล้วเนี่ยคุณอย่าดูแลแต่ฉันอย่างเดียวคุณยังมีหน้าที่ในการรับผิดชอบภรรยาเบอร์อื่นอีกนะครับคนที่สองคนที่สามอีกเพราะว่าสิทธิ์เราต้องเท่ากันไม่ใช่ฉันเนี่ยมาก่อนแล้วฉันจะได้เออมากกว่าคนอื่นแบบนี้นะครับดังนั้นต้องดูแลกันนะครับแล้วถ้าหากว่าผู้ชายผมไม่แน่ใจว่าให้นาซีฮัตเนี่ยมีมีฟังอยู่หรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับคือถ้าฟังอยู่นะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับว่าพี่น้องทำตามสุนนะแล้วแต่ทำยังไม่ครบไม่ครบในที่นี้คือในเรื่องของการให้ความยุติธรรมเนี่ยกับภรรยาคนอื่นๆนะครับดังนั้นพี่น้องก็ทำให้ครบนะครับและอินชาอัลลอฮ์ครับวันกิยามะห์พี่น้องจะไปในสภาพที่มีเกียรติมากแต่ถ้าหากว่าเราทำไม่ครบล่ะครับวันกิยามะห์เราจะไปสภาพที่เหมือนกับคนพิการนะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะลงโทษบรรดาบุคคลที่มีภรรยาหลายคนแต่ไม่ให้ความยุติธรรมนะครับในสภาพที่เขาเนี่ยจะเหมือนคนพิการที่เกิดขึ้นในวันกิยามะห์เลยดังนั้นพี่น้องก็คงไม่ไม่มีความสุขแน่ครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นบุคคลที่แล้วก็ต้องโดนตำหนิจากสายตาแน่นอนว่าอ่านี่แสดงว่ามีภรรยาหลายคนแล้วไม่ให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นอัลลอฮ์ได้ลงโทษแล้วนะแบบนั้นก็จะอายทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยครับ
อืม